นู่น ดูสิวัวเยอะแยะเลยพี่น้องวัว มันกินหญ้าอยู่ตรงนี้น่ะตัวนี้ตัวพีมากเลย เชื่องด้วยนะครับ นึกว่าจะเชื่อง อันนี้ฟางที่ ไม่มากินหรอมากินมาอ่ะ หนีไปแล้ว อันนี้นอนพักอยู่ นอนพักถ้าไม่ใช่เจ้าของมันก็ดูกลิ่นได้มันรู้จักกลิ่นมั่งเนี่ย ถ้าเจ้าของมันก็ จะให้เข้าใกล้ได้ นะครับ อันนี้วัวอยู่ที่ โชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มนะครับของคุณสุพรรณเขาดูแลไว้แล้วก็ ตอนช่วงนี้ก็น่าจะนำออกมาให้มันเดินผ่อนคลาย นอกฟาร์มซึ่งปกติก็จะขังไว้ด้านในนู่นนะครับนู่นแต่ ตอนนี้ก็ปล่อยให้วัวออกมาเดินผ่อนคลายคลายเครียดซึ่ง ได้ให้มัน รับบรรยากาศ เดินกินหญ้าบ้างเดินพัก ตามอัธยาศัยของเขามั่งเขาจะได้ผ่อนคลาย ไม่เครียดแล้วก็ไม่ หลายๆอย่างเพราะวัวถ้าเกิดมันเครียดแล้วมันจะเกิดความ อะไรก้าวร้าวนี่เลยดูสิเดินมาแล้วเนี่ย มาทำไม มาทำไมเหรออุ้ย ฮะ รู้จักกันเหรอ <laughs> เนี่ยไปกินหญ้าไป เนี่ยดูสิ วัวถ้ามันผ่อนคลายเฮ้ยมันมาหาเราแล้วไปกินหญ้าไป ไปกินหญ้าไปนู่นไป นู่น หาเจ้าของไปนู่นอ่ะ ไปนู่นไป ฉันไม่รู้จักเองหรอก มีอะไรกันเหรอ นู่นไป พานวัวมันดุไหมเนี่ย ดิจัดนะ ตัวเนี้ย มันเดินมาหาเมื่อกี้น่ะ เหรอ เนี่ยดูสิ ตัวนี้น่ะ ดูแววตาถ้าวัวเขาไม่ เครียดเขาก็จะอารมณ์ดีนะครับ เดินมาแล้วนี่ เนี่ยดูสิเนี่ย สวยจน ตัวเมียตัวนี้ บรามันเหรอ ปกติพันธุ์บรามันที่ยอดนิยมของ สมาคมของชาวเซียน วัวหรือว่า คนนิยมเลี้ยงก็จะเป็นพันธุ์ลักษณะนี้แหละมันจะดูสวยดู
นี่ท้องแล้วนะครับ
สง่างามท้องแล้วเหรอท้องกี่เดือนแล้วนี่
อันนี้ท้อง9 เดือนจะออกวันที่ 30 เดือนนี้
จริงเหรอ
อีกไม่กี่วันนี้จะออกแล้ว
แต่ผิวเขามันมากเนียนมากเลยเหมือนแบบ สะอาดน่ะ กี่เดือนแล้ว9 เดือนแล้วเหรอ
9 เดือน
ปกติวัว มันท้องกี่เดือนฮะ9 เดือนเลยเหรอโอ้ยาวนานเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ดุร้ายนะ ดูตัวนี้สิ ตัวนี้งาม นี่มันเดินมาหาแล้วเนี่ยเดินมาทำไมเดินมาหาทำไม จะคลอดแล้วนี่อ้าวทำไมต้องทำร้ายกันด้วยล่ะ เออ ที่ชนตัวนั้นเมื่อกี้น่ะ นี่ไอ้ตัวนี้มันชนตัวนั้นน่ะ อันนี้ตัวเมียตัวผู้นี่ ตัวเมียเนาะโอ้ตัวเมีย ไปไหนเดินไปไหน อันนี้สระพักน้ำมี ไอ้ แหนแดงเลี้ยงไว้เพาะไว้ชำไว้เพื่อที่จะ เอาเป็นอาหารปลาน่านดูสิ เนาะหลานเขาลงไปเก็บ ไปไว้อันไปใส่ให้อาหารไก่อาหารเป็ดแล้วก็ไปเลี้ยงปลาที่บ้านต่อไปดูสิเก่งน่าดูเลย โอ้ เนี่ยมันนอนพักอยู่นะบัว เนี่ยตัวนี้เราชอบเดินมาหาคนตัวนี้แหละ ทำไม เนี่ยดูตัวนี้นอนพักยังมีความสุขทีเดียว วัว ผ่อนคลายคลายเครียดเหมือนกันถ้าเรา ออกมาด้านนอกมาได้ขังไว้ตลอดเวลาก็คือให้เขาเดินมาสัมผัส อากาศบรรยากาศรอบนอกมันก็จะได้รับโอโซน อากาศ ทำให้วัวผ่อนคลายแทนที่จะอยู่กับ คอก <coughs> บ่อยๆ นะครับ อันนี้นอนละ มันเดินตามมา กินฟางเนี่ย เดี๋ยวมาทำไมไปพักผ่อน นี่ตัวนี้นอนอยู่คนเดียวตัวเดียว ป้ายนอนอยู่นี่เลย น่ารักเชียว มันตาย เก่งๆไป
นี่ครับ
<laughs>
สูงมาก
วัวมันพักดีดีเก่งมากเลยพี่น้องน้องโอ้เก่งเก่ง นี่ใส่แล้วเยี่ยมเยี่ยมหลานตาโอ้สุดยอดเลยนั่น <laughs> โดดลงเลยจุ๋ม เอาริมริมขอบก็พอลูกมา นี่หลานคนเก่งเห็นไหม ช่วยพี่เก็บแหนแดงโอ้เยี่ยมเลย ยังเหรอเอาขึ้นมาเต็มแล้วนั่นอ่ะโอ้เยี่ยมเยี่ยม อ้าวมาเทใส่ลูก นี่เห็นไหมพี่น้องเก่งหลานผมเก่งตักแป๊บเดียวเองได้เต็มรถแล้ว สุดยอดเลย อ้าวเห็นไหมคนเก่งของตานู่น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  เยี่ยมนี่มาแล้วพี่น้อง ไปไปไป ตากแดดตากลมพี่น้องไม่เคยย่อท้อเลยเด็กบ้านเรานี่แหละเก่งมากเลยเลย วิถีชีวิตบ้านเราอยู่กับแดดอยู่กับลมอยู่กับอากาศแบบนี้แหละ โรคราไม่ค่อยจะมา เบียดเบียนหรอกเก่ง เนาะ วัว แหนแดงมันมีรากอยู่นะเนี่ย อยู่ร้านเก่งๆโอ้พี่น้อง
ชื่ออะไรคะ
นี่
รายงานตัวหน่อยสิ
นี่เก่ง มันลึกมากเลยน้ำลึกบ่
ลึกให้
นี่ไงร้านคนเก่งตักใส่เลยโอ้เยี่ยม จ้ะแหนแดง นี่แน่โอ้เยี่ยมยอดเลย ไปมันได้มากี่เที่ยวเลยสองเที่ยวเที่ยวนี้บอก สองเที่ยวนี้ <laughs> เท่นี่แน่เห็นไหมช่วยพี่กล้วยดี นอลื่นนะมั้ง
จระเข้สะพาน
เอามาลูกมาทางนี้เลยโอเค มามามา นี่ เยี่ยม เดินมาผ่อนคลายคลายเครียดแล้ววัวมาทางด้านนี้แล้ว โอ้ นี่วัว มันเดินมาหา เอาพี่น้องก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยว ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับพบกันใหม่คลิปถัดไปฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ